สวัสดีครับผมพิกัดผมยืนนะครับบ้านหนองปลาเข็งครับตำบลหนองบัวนะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ สำหรับวันนี้มาถึงฟาร์ม อ ของพี่เตี้ยนะครับให้พี่เตี้ยแนะนำสถานที่เราหน่อยครับผม เป็น
บ้านบ้านหนองปลาเข็ง
ครับ
ตำบลหนองบัว
ครับผม
อำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคาม
ครับผม อ่านี่แหละครับจะจะได้มาศึกษาด้วยกันสำหรับ ท่านที่กำลังมองหาอาชีพนะพี่นะ
ครับ
อ่าวิธีการเลี้ยงแพะแล้วก็การจัดการบริหารนะครับสำหรับ มือใหม่ๆหรือท่านที่กำลังเลี้ยงอยู่จะได้เรียก แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับพี่ อ่ะ ต่อไปก็ตามกับพี่เตี้ยเลยครับผม อ้าวขอถามพี่เตี้ยเป็นข้อๆไปนะครับ ข้อแรกอ่าพี่แต่ก่อนพี่เตี้ยมาอยู่เนี่ยพี่พี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับพี่
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
อ๋ออยู่แถวภาคกลางนะพี่นะครับผมครับผม เลยมาอยู่อีสานนี่มาได้แฟนอีสานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ได้แฟนอยู่สารคามครับ
โอ้จังหวัดมหาสารคามจาก คนเมืองกาญจนบุรี
ครับ
ครับผมครับผม อ่าทีนี้ก็ตอนตอนแรกนี่นะพี่พี่พี่เลี้ยงแพะมาก่อนเลยไหมหรือทำงานอะไรอยู่ก่อนครับผม
เริ่มแรกค้าขายอยู่น้ำตกไทรโยคน้อย
อืมครับ
จังหวัดกาญจนบุรี
ครับผมครับผม
เราได้ได้แฟนมาก็เลยมาทำงานก่อสร้างอยู่ ขอนแก่น
ครับผม อืม
ก็เลยหันมาเลี้ยงแพะ
ครับผมครับผม อ่านี่แหละทุกท่านก็เห็นแพะของพี่แกนะฮะ เริ่มแรกเดิมทีนะพี่พี่ศึกษาช่องทางจากไหนถึงคิดอยากมาเลี้ยงครับผม
ดูใน YouTube ก่อนในตามในเฟซเนี่ยครับ
อืม ดูว่าเขาเลี้ยงยังไงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ว่าการบริการจัดการการอยู่การกินของเขาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ว่ามันเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากยังไงใช่ไหมพี่ อ่าพี่พี่นำเข้าเริ่มแรกนะพี่ เป็นกี่ตัวครับพี่พี่นำเข้า
ยกฝูงมาทั้งหมดสิบเจ็ดตัว
อืม
พ่อพันธุ์หนึ่งตัว
ครับผม
แล้วก็เป็นแพะรวม สิบหกตัว
สิบหกตัวนะพี่ครับผมครับผม พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งแล้วก็ค้ากันมาระหว่าง อ่า
แม่ลูก
ครับ
แม่ท้องแม่สาว
อ๋อจำนวนสิบเจ็ดตัวนะพี่
ครับผม
อ่าครับผม เป็นเงินเงินทุนครั้งแรกเลยนะพี่ที่พี่ซื้อแพะนะครับ ประมาณกี่กี่บาทครับผม
สิบเจ็ดตัวเจ็ดหมื่นกว่า
อืม
เจ็ดหมื่นกว่ารวมคอกด้วยอะไรคอกด้วยอะไรด้วยก็ แสนแสนเศษ
แสนกว่าบาทนะพี่ครับผมเป็นเป็นของพี่นี่ผมเห็นจะเป็นสายพันธุ์ อะไรมั่งครับพี่บอใช่ไหมครับ
ลูกผสมครับแองโกชาแนนื
อ มครับ บอลูกผสมนะพี่นะ
ครับ
แองโกซาแนนอ่านะครับผม พี่น้องก็รับชมด้วยกันไปเรื่อยๆอ่าการอยู่การกินของแพะนะพี่ อ่า แพะเขากินอะไรได้บ้างครับพี่พวกใบไม้พวกอะไรถ้าถ้าหาง่ายที่สุดล่ะเอาที่คิดว่า
กระถินครับ
กระถินนะครับพี่
กระถินแล้วก็หญ้า
อืม ครับครับครับ
ผักบุ้ง
ครับ
แล้วก็ฟางครับ
ครับผม ฟางแห้งก็กินใช่ไหมพี่
กินฟางแห้งครับ
อืม อ่าด้านนู้นก็จะเป็นที่เป็นโค้งขึ้นหน่อยก็จะเป็นกระผักเกษตรนะครับผักกระถินใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ที่ก็หามาไว้
ทำเป็นร้านนะมัน
อืม อ่าวันหนึ่งมึงเราเราออกหาพวกทุกวันไหมพวกผักพวกอะไรนี่
ไม่ครับวันละรอบ
วันละรอบพอนะฮะ
ใช่ครับ
รอบเช้า หรือยังไง
แล้วแต่สะดวกครับรอบเช้าก็ มันไม่ร้อนดีครับ
อืมสะดวกรอบไหนเราก็ไปรอบนั้น
ใช่ครับ
ครับผม อ๋อครับผมครับผม
เพราะว่าได้ไปทำอย่างอื่นได้
อืมแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่น
ใช่ครับ
นาเราทำไหม
ทำนาทำสวนด้วยครับ
สวนก็ทำนะพี่อ๋อก็อีกหนึ่งช่องทางที่ดีนะ
ครับ ครับ
สำหรับ ถ้าคนคิดอยากทำเป็นอาชีพเสริมจากทำทำสวนนะพี่ใช่ไหมพี่
ใช่จัดสรรปันส่วนเรื่องอาหารมันมันเราก็ทำอย่างอื่นได้
อ่า ครับครับครับ อ่านี่แหละครับ พวกอาหารเสริมก็มีนะที่เห็นเขากินอยู่นี่ใช่ไหมพี่เป็นอาหารเม็ดใช่ไหม
อาหารถั่วเหลืองอัดเม็ดแล้วก็ครับ
อื ม
เออเปลือกมันล้าง
โอเคครับโอเคเปลือกมันล้างนะครับผม อืมเปลือกมันล้างนี่หาหาซื้อตามบ้านท้องบ้านท้องถิ่นเราได้ใช่ไหม
ต้องไปโรงงานครับ
ต้องไปโรงงานอ๋อครับครับโรงงานที่เขา
โรงงานมัน
อ่ารับซื้อมันนี่นะพี่
ใช่ครับ
อืมขอขอขอแบ่งซื้อเข้ามา
โรงแป้งมัน ใช่ครับไปซื้อมาเป็นตันอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ต้นทุนมันไม่แพง
ตันหนึ่งกี่บาททุกวันนี้
ตอนนี้ประมาณสี่ร้อยนะครับ
สี่ร้อยบาทนะพี่โอ้ก็ถือว่าไม่แพงนะ
ครับ ไม่ไม่
ตันหนึ่งได้เยอะอยู่นะ
แล้วแล้วเขาก็มาหมักครับ
ล่ะ
แล้วแต่เขาจะใส่วิตามินตัวไหนมั่งแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
เขาอ๋อเนี่ยอ่าหมายความว่าเขาหมักให้เราด้วยใช่ไหม
ไม่เราต้องมาหมักเองครับ
พี่มีสูตรหมักของพี่อยู่ด้วยใช่ไหม
ไม่บาง แล้วแต่บางคนครับบางคนผมไม่ใช้ใช้สูตรหรอกผมก็แค่หมักใส่เกลือธรรมดา
อ่า อ๋อครับครับแพะก็กินดีเหมือนกัน
กินดีปกติดี
อ่าอ่านี่แหละเลี้ยงมาเรื่อยๆ สายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายไหมพี่เหมาะกับทางบ้านเราไหม คิดว่า
ง่ายครับ
นะ
มันก็ง่าย
อืม ทนร้อนทนฝนดีนะสายพันธุ์นี้นะ
ครับ
ครับผม พ่อพันธุ์ก็ใช้แค่หนึ่งตัว
พ่อพันธุ์หนึ่งตัวคุมได้ยี่สิบตัว
โอ
ประมาณนี้ครับ
้ ครับครับพี่ครับ อ่านี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะพี่ให้อ่าพี่อ่า เลี้ยงมาในกี่ปีแล้วเลี้ยงแพะมากี่ปีแล้ว
เข้าปีที่สามครับ
เข้าปีที่สามอ๋อหลายปีพอสมควรนะครับทางบ้านเราถ้าถ้าเข้าปีที่สามก็ถือว่าอ่าเลี้ยงมานานนะพี่นะเพราะแถวแถวเราแถวเรายังเลี้ยงกันไม่เยอะเท่าไหร่
ครับผม
นะครับ เรื่องอาหารการกินก็มี อ่าเป็นหญ้ามั่งนะพี่นะ
เป็นหญ้า
อ่าผักเกษตรมั่ง
ใช่ครับก็เฉดน้ำ
อ่า อ่า
พวกเครืออะไรทุกอย่างมันกินหมดครับ
เขากินไหม
กินครับ
เครือมงเครือไม้กินนะพี่ครับผมอ๋อครับผมครับผม
ครับ
อืมของพี่แกก็ เป็นแบบ พื้นบ้านนะพี่เนาะเป็นคอกแบบพื้นบ้านเรานะครับผม
พื้นบ้านครับ
อืม
ชีวิต
ตอนตอนตอนพี่นำเข้ามาสิบเจ็ดตัวนะพี่
ครับ
อ่าตอนนี้ทั้งหมดของของฟาร์มพี่นี่นะของคอกพี่นี่มีแพะอยู่ทั้งหมดกี่ตัวฮะ
ประมาณหกสิบกว่าตัวครับ
รอบนี้นะหกสิบตัวนะ
เฉพาะที่อยู่ในเนี่ยหกสิบถึงเกือบเจ็ด
ครับ บางตัวก็อยู่บนโรงเรือนนะครับยังยังลงมาไม่หมดนะครับถ่ายได้เป็นบางส่วนครับผม
โซนนี้เป็นพวกแม่พันธุ์แล้วก็ลูกลูกมันฝั่งนู้นเป็นแพะขุน
ครับผม
แพะขุนสามสิบกว่าตัวครับ
อืมครับผมครับผม บนคอกนี่เป็นแพะอะไรนะพี่
เป็นแพะขุนครับแพะปลดแพะเสีย
อื ม ครับ
เก็บไปส่งแม่ค้า
อื
ที่
ม
ลพบุรี
ครับ อ๋อพวกปลดระวางพวกอะไร
ใช่ครับ
มั่งเราก็แบ่งขายได้อีก
ก็ก็รับซื้อมาขุนครับ
อืมพี่ทั้งรับซื้อทั้ง อ่าอะไรไหมถ้าเขาอยากอ่าขายอย่างไรติดต่อพี่ได้เนาะ
รับซื้อแพะขุนแพะปลด
ครับครับครับ
ปลดผู้เป็ดปลดเมีย
ครับผมครับผม
รับเหมือนกัน
อืม โรงเรียนก็แบบง่ายๆเลยนะฮะแบบบ้านๆเราเลยนะครับผม อ่านี่แหละถ้าถ้ามีคนสนใจนะพี่อยากอยากได้ช่วงนี้เรามีแบ่ง
มีครับ
มีไหมครับมีนะฮะ
ครับผม
เริ่มเริ่มเริ่มที่สตาร์ทที่เท่าไหร่ครับพี่
ก็สามพันห้าขึ้นครับ
สามพันห้านี่คือยังไง
ครับ สาวน้อยครับ
แม่สาวนะ
ครับสาวน้อย
อื
ถ้าแม่สาวมันก็อีกราคานึงครับ
ม ครับถ้าถ้าแม่ท้องอีกราคาหนึ่งนะครับผมครับผม
ใช่ครับ
อ่ายังไงค่อยติดต่อพี่แกมาหลัง อ่า ผมจะมีเบอร์โทรพี่ไว้อยู่เนาะคอยติดติดต่อมาแล้วกันเรื่องซื้อขายนะครับผม
ค่รับ ครับ
อืมบอคาราก็มีบอแดง ครับผม ก็เป็นแบบ พื้นบ้านดีนะครับสำหรับฟาร์มนี้สำหรับคนที่เงินทุนพอพอลงทุนได้นะพี่เนาะให้ได้เห็นอีกมุมหนึ่ง
ครับ
ต่อไปพี่ช่วยแนะนำโรงเรือนอ่าทั้งแปลงปล่อยทั้งอะไรหน่อยได้ไหมฮะเผื่อเผื่อทุกท่านอยากรู้นะครับผมตามด้วยกันครับผม อ่าโรงเรือนที่เห็นด้านหน้านะของพี่ที่ไอแกนะฮะ อ่า กว้างยาวเท่าไหร่พี่พี่พอได้
ห้าเมตรคูณห้าเมตร
รู้ไหมฮะ ห้าคูณห้าทุกด้านเลยนะครับพี่
ใช่ครับ
อืม เนี่ยพี่น้องก็เห็นแล้วเบ็ดเสร็จก็เห็นก็ทำแบบ บ้านๆไทยบ้านเรานะครับเรียกว่าเป็นคอกแพะแล้วกันนะพี่นะครับผมพี่พี่ทำหมดเท่าไหร่ฮะสำหรับโรงเรือนครับพี่
เฉพาะโรงเรือนก็อยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทนะครับพี่ เพราะว่าดูวัสดุที่ใช้ก็หาได้ตามท้องถิ่นนะ
ใช่ใช่เก็บไม้ที่กระถินกระเถินนี่แหละ
อืมอีกด้านก็เป็น ที่แกว่าผักเกษตรก็ทำเป็นห้างขึ้นมานิดหนึ่งเนาะพี่ยกยกพื้นขึ้นมาหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนให้อาหารเพราะว่ามันจะได้ไม่แฉะไม่ได้อะไรใช่ไหมพี่
ครับ
อืม ด้านนี้ก็ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็เป็นแปลงปล่อยนะพี่นะ
ครับ
แต่ช่วงนี้ขอโทษพี่น้องด้วยแล้วกันเพราะโดนพายุเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
อาจจะยังดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะฮะ พื้นที่ทั้งหมดนะพี่ทั้งใช้การเลี้ยงแพะทั้งโรงเรือนนะพี่ แล้วก็แปลงปล่อยพี่ใช้พื้นที่เท่าไหร่ครับพี่
อยู่ประมาณห้าสิบตารางเมตร
อ๋อครับผมครับผมก็เลี้ยงแพะได้นะ
ใช่ครับได้แพะเป็นร้อยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
จริงนะพี่
จริงจริง
อ๋อ
เพราะอยู่นี่ก็หกสิบกว่าตัวแล้ว
ยืนยัน อ่าโอเคโอเค
ห้าคูณห้านี่ผมให้มันนอนได้ หกสิบกว่าตัวมันขึ้นไปนอนได้สบาย
ครับผมครับผม เขาก็อยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม
ได้ได้
เห็นบอกว่ามันชนกันชนอะไรมีไหม
มีครับมีมันชนกันแล้วพอนั่นเราก็
อ่า เราดูพฤติกรรมเขา
ใช่บางทีผมจับผูกได้สองสามวันมันก็เลิกชนแล้ว
เหรอถ้าถ้าต่างถิ่นมาชนไหมถ้า
ชนครับเข้าไหม้มามันก็จะชน
มันมันยังปรับตัวยังด้วยกันไม่ได้
ใช่มันจะแย่งตัวตัวตัวเมียกัน
อ๋อ ครับผมครับผม อืม
บางทีมันก็แย่งตัวผู้
วันหนึ่งวันหนึ่งเราใช้เวลาอยู่กับเขานี่สำหรับแพะนี่ครับการเลี้ยงนี่ วันหนึ่งพี่คิดว่ากี่กี่ชั่วโมงยังไงครับพี่ ถ้าเลี้ยงจริง
เลี้ยงก็จริงๆแล้วเราเตรียมอาหารพร้อมแค่เช้าเย็น
ๆนะ
ใช่ครับเช้าเย็น
รอบละชั่วโมงก็พอมั้งสองชั่วโมง
ก็ประมาณนี้
เนาะ สองรอบนะพี่
ถ้าอาหารพร้อม
ครับครับครับ อ๋อครับผมครับผมโอเคครับ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับให้ทุกท่านได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับผม อ่าทีนี้ อาการเจ็บป่วยนะพี่ ของเขานี่มันต้องพบอยู่แล้วนะพี่นะสำหรับ
ใช่ใช่
สำหรับคนเลี้ยงแพะนะครับจะได้ รู้แต่ว่าเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาประสบปัญหายังไงบ้างให้พี่เตี้ยแนะนำ หน่อยโรคโรคที่พบบ่อยและก็เบื้องต้นเป็นโรคอะไรครับพี่สำหรับแพะ
เป็นหวัด
อืม
เป็นหวัดเป็นโรคไอ หายทางเดินหายใจ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เป็นบ่อยที่สุด
อาการเขาเป็นยังไงพี่ถ้าเราสังเกต
ก็มีน้ำมูก
ครับ
ไอ
ครับครับครับ อืม
จะเป็นช่วงนี้ช่วงหน้าฝน
ครับ อืมจะพบบ่อยนะครับพี่ไอมีน้ำมูก
ครับ
ครับ
ช่วงอื่นโรคอย่างอื่นยังไม่ไม่เจอ
แล้ววิธีรักษาเรายังไงพี่
ก็ฉีดยาให้มันนะครับ
ฉีดยานะพี่
ครับ
อืม หรือถ้า ทุกวันนี้ก็สะดวกหน่อยมันมีช่องทางให้ดูทางทาง YouTube ทางเฟซทางอะไรนะการรักษานะพี่
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าหรือหรือยังไงถ้า ทุกท่านยังสงสัยเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรพี่เตี้ยไว้แล้วกันเนาะเพราะมันมันเป็นเรื่องการรักษาต้องเป็นคนที่เขาเลี้ยงจริงหน่อยจะได้รู้
ครับ บางทีก็เราไม่รู้เราก็ถามเพื่อนนะเล่นเฟซด้วยกันที่เลี้ยงแพะเขาก็จะแนะนำให้
อ๋อกลุ่มก้อนของเรานี่นะ
ใช่ครับ
ก็ไม่ปิดบังกันนะแนะนำกันดีนะ
ไม่ไม่เขาแนะนำกันดี
อ๋อครับผมครับผม อืม พวกพยาธิแล้วถ่ายบ่อยไหมพี่เดือนหนึ่งกี่รอบครับพี่
ผมสองเดือนสามเดือนครับ
ถ่ายทีนะ
ใช่ครับ
อืม พยาธินี่ก็ฉีดใช่ไหมหรือยังไง
ทั้งฉีดทั้งทั้งกินครับทั้งกรอก
ทั้งกอก อ๋อกอกก็มีนะ
ใช่ครับ
ครับผมครับผมอืม นี่นะที่ที่พี่เลี้ยงมาพบอยู่ก็คือหนึ่งโรคหวัดโรค ทางเดินหายใจของแพะนะ
ครับ
ครับผมถึงขั้นล้มตายนี่มีไหม
มีครับมี
มีเหมือนกันนะครับมันนะครับต้องต้องเจออยู่นะครับเออ
มีครับ มันก็ท้องอืด
อ๋อ
ท้องอืดก็มี
ท้องอืดครับ ท้องอืดนี่อาการเป็นยังไงพี่
มันก็ มันจะเดินไม่ค่อยได้มันจะนอน
อ๋อไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยกินอาหารกันแล้วเนาะ
นอนแบบ คล้ายๆตัวแบบ ใช่ใช่
ครับผมครับผม
บางทีเราไม่ไม่ได้อยู่เราก็ช่วยไม่ทัน
อืม ครับ แต่ก็มียาให้รักษาใช่ไหมทุกวันนี้
มีครับมีมียาแก้ท้องอืดก็มี
อืม ครับครับครับผมอ่าจะได้ศึกษาไปด้วยกันว่า อ่าเลี้ยงมันก็ต้องมีป่วยมีอะไรบ้างนะฮะสำหรับแพะนะครับผมอ่า
ครับ
อ่าต่อไปก็เป็นช้อยที่สามแล้วครับเตี้ยตอบคำถามหน่อย สำหรับเลี้ยงแพะมานี่นะครับพี่ช่องทางการขายนะครับฟาร์มของพี่แกนะครับผมมีช่องทางไหนบ้างครับพี่
อ่าแล้วก็ขายพ่อแม่พันธุ์
อืม
ขายลูกขุน
ครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าเขาจะ ให้สั่งแบบไหนอย่างเงี้ย
ครับพวกมูลพวกอะไรมันได้ขายพี่
ขายครับลูกค้าเขาเขาไม่เห็นเขาจะไปใส่ผักใส่สวนอะไรของใส่นา
มูลก็ได้ขาย อืมอันนี้คือขายขายได้เองตามท้องถิ่นเลยนะตัวนี้นะสำหรับไอ้
ครับ
สำหรับไอ้พวกมูลพวกอะไรของเขานะพี่
ใช่ครับ
ซอบหนึ่งกี่บาทพี่ทางบ้านเรา
สามสิบบาท
อ๋อประมาณนี้เนาะบางที่ก็บางพื้นที่ก็สามห้า
ครับ
สี่สิบนะครับแล้วแต่ครับแต่ทางนี้สามสิบบาทนะพี่
ครับ
สอบปุ๋ยบ้านเราว่ากันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อง่ายๆเลยนะครับผม อ่ะ ต่อไปพี่เตี้ยแกสรุปรายได้นะพี่เนาะ สำหรับรอบการขายของพี่นะ รอบรอบนึงนะพี่สำหรับการขายแพะทุกทุกอย่างที่พี่ว่ามานะพี่นะ รอบหนึ่งพี่ได้กี่บาทครับรายได้จากเขาครับผม
หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาทนะครับผมก็พอได้ใช้ได้สอย
ครับ
ตามบ้านเรานะพี่นะอืม
เอาไว้เสริมอาชีพอื่น
เออหลังจากทำนาทำสวนมั่งอย่างนี้นะพี่
ครับผม
เออเป็นอาชีพหนึ่งเพราะว่าผมเท่าที่ถามพี่แกก็บอกมันใช้เวลาไม่เยอะนะพี่นะ
ครับ
กับกับเงินลงทุนก็ประมาณนี้ก็ก็พอสัมผัสได้นะพี่เนาะ
ได้ครับได้
อ่าทางบ้านเรา ถ้าเบื้องต้นนี่แสนหนึ่งเนาะเหมาะได้ไหมพี่ช่วงนี้ได้ไหมสำหรับราคาแพะแล้วก็โรงเรือน
ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้แพะมันราคาสูงแม่พันธุ์มันสูง
อ่า
แสนนึงอาจจะได้ได้ประมาณสัก
ก็ก็ลดหย่อนจำนวนแพะลงมานะอ่า
ใช่ใช่ใช่ไหนจะลงเรือนอีกอะไรอีก
อ่าอ่ามันมันก็ได้แต่ว่ามันจะได้แพะกี่ตัว
ใช่ครับ
อ่าโรงเรือนประมาณไหนนะครับแต่ว่า ของพี่แกก็แสนกว่าบาทนะก็ได้มาประมาณนี้นะครับให้ทุกท่านได้เห็นด้วยกันอ่า พอช่วงนี้ราคาแพะก็ขยับหน่อยนะพี่นะ
ครับ
อ่าสำหรับวันนี้พี่เตี้ยติดเบอร์โทรไว้ผมหน่อยครับเผื่อ อ่าก่อนจะติดก็ที่นี่ก็เป็นที่ทั้งรับซื้อใช่ไหมพี่
ครับรับซื้อ
รับซื้อแล้วก็ขายนะครับ
ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกขุนนะพี่ ลูกขุนก็มีให้อ่าทุกท่าน
ครับผม
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังมองหานะครับ อ่าโทรติดต่อกลับมาแล้วกันเผื่อใครสนใจ
ครับผม
อ่าพี่พี่เตี้ยติดเบอร์โทรไว้ให้ผมหน่อยครับผม
ศูนย์หกห้า
ครับ
สามสี่หนึ่ง
ครับ
เจ็ดสองสามห้า
อ่าอีกอีกรอบหน่อยพี่อีกรอบหน่อย
ศูนย์หกห้าสามสี่หนึ่งเจ็ดสองสามห้า
ครับ อ่าติดต่อมาทาง เบอร์นี้พี่เตี้ยฟาร์มแพะนะครับผม
ครับ เตี้ยฟาร์มแพะกับนิพนธ์บุญแย้มครับสองเฟส
อ่านิพนธ์บุญแย้มมีเฟซด้วยนะ
ครับ
นิพนธ์บุญแย้มนะครับผม
ครับก็เตี้ยฟาร์มแพะ
อ่า เตี้ยฟาร์มแพะนะครับก็ กดเข้าไปเลยนะครับผมพิมพ์เข้าไปค้นเลยนะพี่ อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอบคุณพี่เตี้ยนะครับผม ที่มาให้ ถือว่ามามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วกันนะครับ
ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่กำลังคิดจะเลี้ยงแพะหรือเลี้ยงอยู่นะครับจะได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันจะได้รู้พิกัดเผื่ออยากได้สายพันธุ์ของพี่แกนะครับ
ครับ
หรือว่าอยากมาศึกษาก็มาที่นี่ได้นะครับผมพิกัดตามบ้านที่ผมแนะนำไปนะพี่นะ อ่าจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม